สวัสดีครับได้เวลาการตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์กับผม ittipat ปิละโรจน์ทาง YouTube ittipat LiveTV นะครับวันนี้ 14 ตุลาคม 2564 ครับยังคงต้องติดตามและจับตาสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นในบ้านเรานะครับโดยเฉพาะเมื่อวานที่ผ่านมาครับจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดครับที่ได้รับผลกระทบจากฝนที่ตกหนักขณะเดียวกันนะครับขณะนี้พื้นที่อุทกภัยขยายวงกว้างและยังคงต้องจับตาในอีกหลายจังหวัดนะครับโดยเฉพาะลุ่มน้ำป่าสักครับที่จะมีการระบายน้ำเพิ่มส่วนตัวการที่ก่อให้เกิดฝนนั่นก็คือเรื่องของพายุคมปาซุนั้นนะครับล่าสุดนั้นมีทิศทางการเคลื่อนตัวจากขึ้นฝั่งเวียดนามในช่วงบ่ายวันนี้นะครับและก็ล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนนะครับจะส่งผลกระทบกับพื้นที่ทางภาคอีสานครับแม้ว่าขณะนี้มีการประเมินนะครับว่ารัศมีหรือว่าผลกระทบจะลดน้อยลงกว่าที่คาดการไว้เพราะว่าลมหนาวลงมาช่วยนะครับไปดูรายละเอียดประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับล่าสุดกันเลยนะครับ โดยประกาศฉบับล่าสุดของกรมอุตุนิยมวิทยาระบุนะครับว่าพายุโซนร้อนคมปาชุกำลังแรงนะครับบริเวณอ่าวตังเกียมีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ200 กิโลเมตรทางตะวันออกของเมืองวินประเทศเวียดนามครับมีความเร็วลมใกล้จุดศูนย์กลางเมื่อช่วง 4 นาฬิกาวันนี้นะครับประมาณ 85 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งเวียดนามตอนบนในวันนี้และก็จะอ่อนกำลังลงตามลำดับลักษณะเช่นนี้จะทำให้มีฝนเพิ่มขึ้นมีฝนตกหนักมากบางแห่งในพื้นที่ภาคอีสาน และหากดูจากแบบจำลองสภาพอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาที่คาดการณ์พยากรณ์ล่วงหน้า 10 วันด้วยกันนะครับแล้วก็จะคาดการณ์เรื่องของพายุคมปาซุนะครับซึ่งจากแบบจำลองก็แสดงให้เห็นนะครับว่าทิศทางการเคลื่อนตัวของพายุนั้นนะครับจะอ่อนกำลังลงครับและในช่วงของราวๆ 18-19 ตุลาคมนี้จะมีลมหนาวแผ่ลงมาปกคลุมนะครับซึ่งก็หมายถึงว่าอากาศเย็นนั้นก็จะลงมาเยือนและมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมนั้นนะครับก็จะส่งผลทำให้พายุนั้นฝ่อตัวลงนะครับโดยเฉพาะแถบสีฟ้าที่แผ่ซึมลงมาครับก็จะทำให้พายุนั้นอ่อนตัวลงจากพายุดีเปรสชันกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำครับแต่ก็จะปกคลุมอยู่บริเวณของพื้นที่ทางด้านภาคอีสานนะครับโดยเฉพาะเมื่อความกดอากาศสูงลงมาประทะกับตัวพายุนะครับก็จะทำให้สลายตัวบริเวณแถวแถวเวียงจันทร์สปป.ลาวนะครับขณะที่ช่วงวันที่ 16 ครับหย่อมความกดอากาศต่ำที่อ่อนกำลังลงจากพายุคมปาซุครับก็จะเข้าปกคลุมบริเวณแถวแถวเหนือและก็ภาคอีสานตอนบนนะครับซึ่งก็จะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยนะครับตั้งแต่ช่วงประมาณ 14 ถึง 16 ตุลาคมนะครับและหากดูจากแผนที่กราฟิกพยากรณ์อากาศ รวมๆทุก 24 ชั่วโมงใน 10 วันล่วงหน้านะครับซึ่งพายุโซนร้อนคมปาซุครับก็หลังจากที่ผ่านทางเกาะไหหลำประเทศจีนมาแล้วนะครับก็จะขึ้นฝั่งที่เวียดนามครับขอบของพายุเริ่มจะมีผลกระทบทางด้านตะวันออกของภาคอีสานนะครับก็คือจังหวัดมุกดาหารนครพนมบึงกาฬสกลนครนะครับแล้วก็ทางพื้นที่จังหวัดน่านนะครับจังหวัดน่านก็จะได้รับอิทธิพลด้วยเช่นเดียวกันครับโดยจะมีฝนปกคลุมเล็กน้อยถึงฝนปานกลางครับแล้วก็จะมีฝนต่อเนื่องอาจจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่เนื่องจากขณะนี้ร่องมรสุมนะครับยังพาดผ่านภาคกลางตอนล่างขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับยังคงปกคลุมพื้นที่ภาคใต้อ่าวไทยและฝั่งอันดามันรวมถึงภาคตะวันออกด้วยก็ยังคงต้องระวังฝนกันต่อไปนะครับหลังจาก 17 ถึง 23 ตุลาคมครับฝนก็จะเริ่มลดน้อยลงครับอากาศเย็นจะเริ่มลงมาแล้วนะครับแต่ก็ยังมีบางช่วงที่จะมีการเปลี่ยนถ่ายฤดูครับเนื่องจากมีมวลอากาศเย็นจากจีนเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมจากทางภาคเหนือภาคอีสานตอนบนอย่างต่อเนื่องนะครับแถบสีฟ้าสีน้ำเงินนะครับนั่นคือมวลอากาศเย็นหรือว่าบริเวณความกดอากาศสูงที่จะแผ่ลงมาปกคลุมนะครับเพราะฉะนั้นหากเป็นไปตามการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็คาดการณ์กันว่าฤดูหนาวของประเทศไทยนะครับก็จะเข้าสู่ช่วงของฤดูหนาวในช่วงของปลายเดือนซึ่งในปีนี้อุตุนิยมวิทยาบอกว่าฤดูหนาวนั้นมาช้านะครับไปดูแบบจำลองของ ECM WF ที่คาดการณ์ร่วมกับ Windy นะครับเพื่อที่จะให้เห็นการเกิดฝนในพื้นที่ของประเทศไทยนะครับหลังจากที่พายุขึ้นฝั่งที่เวียดนามนะครับเราจะเริ่มกันตั้งแต่ช่วง 19 นาฬิกาของวันนี้เป็นต้นไปนะครับก็จะเห็นนะครับว่าจากแบบจำลองเนี่ยก็จะเห็นว่ามีฝนนั้นเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ทางด้านพื้นที่ภาคอีสานครับขณะเดียวกันพื้นที่ทางด้านภาคกลางภาคตะวันออกของประเทศไทยนะครับก็จะมีฝนตกด้วยเช่นเดียวกันนะครับโดยฝนหนักๆในช่วงเวลา 19 นาฬิกาจะอยู่ที่ทางวิเชียรบุรีนะครับทางวิเชียรบุรีแล้วก็พื้นที่ทางภาคตะวันออกครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีฝนในพื้นที่ภาคตะวันออกเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจันทบุรีและพื้นที่จังหวัดตราดครับส่วนพื้นที่ภาคใต้ก็จะมีแถวๆจังหวัดระนองจังหวัดพังงานะครับสีฟ้าๆอ่อนๆก็เป็นพื้นที่ฝนนะครับแต่เป็นฝนที่ไม่ใช่ฝนตกหนักนะครับหลังจากนั้นช่วงวันศุกร์นะครับก็จะมีฝนอยู่หนักๆแถวๆพื้นที่บริเวณอีสานตอนล่างอีสานตอนกลางนะครับเป็นกลุ่มสีเหลืองเฉดเหลืองเขียวเนี่ยนะครับก็เป็นฝน ปานกลางถึงฝนหนักนะครับ ในช่วงเวลา วันศุกร์นะครับช่วงตีหนึ่งนะครับคาบเกี่ยววันเสาร์เนี่ยวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะมีฝนเยอะเลยนะครับ วันเสาร์อาทิตย์นี้ถ้าใครที่เดินทางจะวางแผนไปตามพื้นที่ต่างๆเนี่ยก็ ระมัดระวังตรวจสอบฝนกันด้วยนะครับก็จะมีฝนตกหนักๆนะครับแถวแถว หล่มสักเพชรบูรณ์นะครับแล้วก็จะมีบ้านชุมแพมีแถวชัยภูมิเกษตรสมบูรณ์นะครับรวมถึงฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนะครับอุ้มผางจังหวัดตากเนี่ยก็จะมีฝนเยอะด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็พื้นที่ สีเข้มๆนะครับทาง ยโสธรนะครับก็จะมีฝน หนักตกหนักมากเกิดขึ้นด้วยแล้วก็พื้นที่ทาง ใกล้ๆกับอุดรธานีนะครับก็จะมีฝนด้วยเช่นเดียวกันนะครับนี่เป็นช่วงของราวๆวันเสาร์นะครับที่คาบ ต่อ กับวันอาทิตย์นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะปกคลุมจนอยู่ถึงช่วงประมาณตี 5เลยนะครับก็จะเห็นแถบสีเนี่ยครับแถวหล่มสักเพชรบูรณ์อุ้มผางนี่ก็คือเข้มตกหนักมากนะครับ แล้วก็มีขอนแก่นโพชัยนะครับที่มีเฉดสีฝนหนักเกิดขึ้นนะครับ หลังจากนั้นครับในช่วงประมาณเนี่ยวันเสาร์อาทิตย์อย่างที่เราบอกนะครับว่าฝนจะเยอะมากก็คือจะเป็นในพื้นที่ของภาคตะวันออกช่วง 14 นาฬิกาวันเสาร์นะครับก็จะมีฝนหนักทางชลบุรีระยองจังหวัดตราดนะครับ อย่างที่เห็นนี่ช่วง 17 นาฬิกาของวันเสาร์นะครับฝนจะปกคลุมเต็มพื้นที่ทาง ภาคกลางตอนล่าง กรุงเทพมหานครทางภาคตะวันออกนะครับจะมีฝนหนักมากแล้วก็จะมีทางพื้นที่ ราชบุรีกาญจนบุรีนะครับ แถวเพชรบุรีครับแล้วก็ลงมาทางประจวบ นะครับก็จะมีฝนจากที่เราเห็นเนี่ยนะครับรวมถึงพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลก็จะมีฝนหนักในช่วงนี้ด้วยนะครับ ฉะเชิงเทราปราจีนบุรีนะครับนี่ก็จะมีฝนหนักด้วยเช่นเดียวกันช่วงวันเสาร์ 17 นาฬิกานะครับ หลังจากนั้นครับประมาณ 3 ทุ่มฝนยังแช่อยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับเนี่ยครับสีชมพูเข้มๆ 21 นาฬิกากรุงเทพมหานครสมุทรปราการสมุทรสาครจะมีฝนตกหนักนะครับแล้วก็พื้นที่ทางฝั่งตะวันตกนะครับของประเทศไทยทาง กาญจนบุรีนะครับแล้วก็ทาง สุพรรณบุรีก็มีฝนอ่อนๆนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะอยู่ทางฝั่งตะวันตกครับราชบุรีก็จะมีฝนด้วยเช่นเดียวกันนะครับนี่เป็นการคาดการณ์นะครับในเบื้องต้นสำหรับการตรวจสอบฝนที่จะเกิดขึ้นในช่วงของ วันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับแล้วก็จะยาวไปจนถึงช่วงประมาณวันอาทิตย์ 11 นาฬิกา 12 นาฬิกาจนถึงช่วงเย็นๆก็ยังคงมีฝนอยู่นะครับ ทั้งหมดเป็นการตรวจสอบในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์ในเบื้องต้นนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะไปกดไล่ดูนะครับใน Windy Application ครับซึ่งผมไม่สามารถที่จะไล่รายละเอียดให้ดูทั้งหมดได้นะครับเป็นแนวทางเพื่อที่จะตรวจสอบเรื่องของฝนที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงของปลายฤดูนี้ครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ